ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves คลิปนี้เราก็จะมาสรุปไลฟ์อัปเดตของ patch 2.6 กัน แต่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ย เรามาทำการกรอกโค้ดกันก่อน มีทั้งหมด 3 โค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะ โค้ดนี้น่าจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะงั้นก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ย ก็มาทำการกรอกโค้ดกันก่อนแล้วกัน ส่วนวิธีในการกรอกโค้ดของเกม Wuthering Waves นะครับผมก็ให้เราทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาที่รูปประแจตรงนี้ แล้วก็กดที่คำว่า redeem ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำโค้ดมาใส่ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ 3 โค้ดที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ สามารถนำมากรอกได้เลย ก็จะได้รับไปทั้งหมด 300 เพชรด้วยกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง และถ้าใส่โค้ด NO10 เนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย แถมตอนนี้ยังสามารถเติมเกม Wuthering Waves ผ่าน UID ได้แล้วด้วยนะ ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ wisdom top up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ถ้าเอาที่พีคที่สุดของไลฟ์แพท 2.6 เนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของ end credit นะครับที่จะเผยให้เราเห็นตัวละครใหม่อย่างกาเบน่านะครับที่จะโผล่มาล่าตัวละครอย่างคาเทเทียนะ หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดไปนะครับโชว์ให้เราเห็น map ใหม่ของตัวเกม นี่น่าจะเป็น map spoil อนาคตนะครับผมของ patch 2.7 ไม่ก็ 2.8 หรือไม่ก็อาจจะเป็นขึ้นเมืองใหม่ 3.0 เลยก็ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าโผล่มาเล็กน้อยนะครับแต่ค่อนข้างว้าวมากๆเลยทีนี้ต่อไปแล้วก็ไปดูอัปเดตสำคัญของ Live Patch 2.6 กันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่องของ patch 2.6 ก็ในเรื่องของ patch 2.6 นะครับผมจะมีทั้งหมด 2 บทใหม่ให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ patch 2.4 เลยนะ ที่จะมีเนื้อเรื่องใหม่ 2 บท ก็บทแรกนะครับจะมาในตู้ตัวละครครึ่งแรกนะครับ ส่วนบทหลังเนี่ยก็จะมาในตู้ตัวละครครึ่งหลังนั่นเองนะ และผมก็คิดว่าใน patch 2.6 patch นี้นะครับน่าจะเป็น patch จบของเนื้อเรื่องเมืองลินาซิต้าแล้วนั่นเองนะครับพอขึ้น patch 2.7 patch 2.8 เนี่ยก็จะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปยังบทใหม่แล้วนั่นเองนะ ก็บอกได้เลยว่าถ้าใครที่เป็นสายเสพเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องของ patch 2.6 เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ และแน่นอนนะครับนอกจากเนื้อเรื่องใหม่ที่จัดเต็มถึง 2 บทใน patch 2.6 แล้วนะครับ patch 2.6 patch นี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับ map ใหม่ที่เราจะสามารถไปทำการสำรวจได้ด้วย ซึ่ง map ใหม่ก็จัดว่าสวยงามตามสไตล์เกม Wuthering Waves นั่นเองนะครับก็ได้แต่ ภาวนาว่า
Every hunt before this,
map ใหม่รอบนี้มันจะไม่ ทำให้มือถือที่สเปคไม่แรงนะครับสเปคกลางๆ
it was here that we met our final battles.
หรือว่า PC สเปคกลางๆเนี่ย frame rate ไม่ drop มากจนเกินไปแล้วกัน
Hunter or prey?
ทีนี้ต่อไปมาดูกันในส่วนของตู้ตัวละครกันบ้างนะครับมาดูกันที่ตู้ตัวละครครึ่งแรกที่จะมาให้เราสามารถทำการสุ่มได้เมื่อเริ่ม patch 2.6 หรือว่าในวันที่ 8 สิงหานี้นะครับตู้ตัวละครครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Augusta Augusta จะเป็นตัวละครในตำแหน่ง main DPS นะครับแรงจากโบนัส Heavy Attack นะ ถามว่าตัวละครตัวนี้เป็น DPS ที่เหมาะกับ ID แบบไหน ผมก็อยากจะตอบอย่างนี้แล้วกันว่า Augusta เนี่ยเป็นตัวละคร DPS ที่น่าจะเหมาะกับทุก ID เลยนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่ต้องการ sub DPS ที่สามารถมอบ buff Heavy Attack Damage Bonus ให้ได้ ซึ่งตัวละคร 4 ดาวที่สามารถทำได้ นั่นก็คือ Mortefi และถ้าใครที่มี Mortefi C6 เนี่ยก็สามารถมอบได้ทั้ง ATK และก็ buff Bonus Heavy Attack นะ มันก็เลยเป็นตัวละคร main DPS ที่ผมมองว่าทีมถูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ID แบบไหนก็น่าจะสุ่มตัวละครตัวนี้มาแล้วก็เอามาแบก ID ได้เลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับทุก ID เลยนะ โดยเฉพาะถ้าคนอวยก็ห้ามพลาดตัวละครตัวนี้เลย และแน่นอนนะครับนอกจากตัวละครใหม่อย่าง Augusta เนี่ยก็จะมีตัวละคร rerun 2 ตัวในครึ่งแรกให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้ ตัวแรกก็จะเป็นตัวละคร DPS เหมือนกันนะครับนั่นก็คือคาร์ลอตต้านะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัว DPS ระดับ top ที่ผมมองว่าเก่งมากๆเลยนะครับเหมาะกับ ID ใหม่เหมือนกัน และก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะเพราะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆเลยนะ ก็แนะนำถ้าใครอวยสามารถสุ่มได้นะครับสำหรับคาร์ลอตต้าใน patch ปัจจุบันก็ยังคงเก่งมากๆอยู่ และตัวท้ายที่ rerun ของ patch 2.6 ครึ่งแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างชอคีเปอร์นะ เป็นตัว heal ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ patch กี่ทีมก็ตามนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวเลือกแรกๆในตำแหน่ง healer เสมอและบางทีมก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของทีมนั้นๆนะเพราะผมก็แนะนำว่าถ้าใครที่มีตัวละคร DPS เยอะอยู่แล้วนะครับ patch 2.6 ในครึ่งแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้สุ่มตัวละครชอคีเปอร์และกันสำหรับคนที่ไม่มีนะ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ยาวๆยัน patch 3.0 ขึ้นไปเลย ทีนี้มาดูตัวละครในครึ่งหลังกันบ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างยูโน่นะยูโน่เนี่ยก็จะมาในส่วนของตำแหน่ง sub DPS นะครับ buff Heavy Attack Damage Bonus สร้างโล่ได้ฮิวเลือดเพื่อนได้นั่นเองนะ ถามว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทีมแบบไหนก็ทีมที่มีตัวละคร Augusta อยู่แล้ว แล้วก็มีตัวละครอย่างกียาดอยู่แล้วนะ ถ้าไม่มี 2 ตัวละครนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้สุ่มสักเท่าไหร่เพราะตัวละครยูโน่มันเป็น sub DPS ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆเพราะมัน buff Heavy Attack Damage Bonus ที่สูงมากๆเลยนะเพราะงั้นถ้าใครจะสุ่มก็ควรจะมีจียาหรือไม่ก็ Augusta ในทีมอยู่แล้ว ส่วนตัวละครที่ rerun ใน patch 2.6 ครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเซียโคนน่านะครับ ถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้เราควรจะสุ่มไหม ผมก็แนะนำให้ดูใน ID ของเราก่อนละกันว่ามีตัวละครอย่างคาเทเทียหรือเปล่า ถ้ามีคาเทเทียก็สุ่มได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคาเทเทียและเราจะสุ่มเซียโคน่าไปเล่นกับตัวละครตัวอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มค่า ถ้าไม่มีตัวละครคาเทเทียก็ข้ามเซียโคน่าได้เลย ต่อไปตอนแรกที่ผมว่าจะไม่พูดถึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมของ patch 2.6 นะ แต่ว่ากิจกรรมอันนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะมันทำมาได้ฮามากๆเลยนะ มันจะเป็นกิจกรรมที่จะรวบรวมเอาบั๊กที่น่าจะเคยเกิดขึ้นของเกม Wuthering Waves ไม่ว่าจะเป็น NPC ยืนซ้อนกัน ต้นไม้ที่กลายเป็นเวอร์ชัน Minecraft นะครับ หรือว่า Echo ที่มันติดบั๊กวิ่งติดหินติดอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มาตาม map ให้เราไปทำการถ่ายภาพแล้วก็แก้ไขมันนะครับ แล้วก็จะได้เพชรกลับมา เป็นกิจกรรมที่ปั่นดีนะครับผมชอบ ทีนี้มาดูกันในส่วนของคุณภาพชีวิตของ patch 2.6 กันบ้าง ก็บอกได้เลยว่า patch นี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก็คือ เราจะสามารถทำการดูอาวุธทั้งหมดภายในเกมได้แล้วนะครับ จากตอนแรกเราจะสามารถดูไปได้เพียงแค่ตัวละครในเกม ตอนนี้สามารถดูได้ทั้งอาวุธแล้ว เรื่องต่อไปก็จะเป็นเวลาที่เรารับของนะครับ รับของรางวัลรับ achievement อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยจากปกติเราต้องกดรับทีละอันนะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะสามารถกดรับแล้วก็รับได้ทั้งหมดเลย ก็บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆ เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเปิด DLSS ได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่ม frame rate เวลาที่เราเล่นเกม Wuthering Waves ได้อย่างมหาศาลมากๆ ไปที่เรื่องที่ 4 นะครับ เราสามารถตั้งค่าคีย์บอร์ด shortcut ได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องมาดูตอนที่มันเข้าเกมอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องที่ 5 กันบ้าง ผมคิดว่าเรื่องนี้หลาย ๆ คนน่าจะชอบกันนะ นั่นก็คือโหมดหอคอยเนี่ยจะมีการเพิ่มด่านที่หอคอยตรงกลางนะครับ หรือว่าไอหอคอยสีแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ด่านนะครับ ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มด่านเท่านั้น ยังเพิ่มรางวัลมาด้วยนั่นก็คือเพิ่มรางวัลที่เราจะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีก 100 เพชรนะครับ ส่วนในหอคอยข้างๆ ที่มันเป็นสีขาว 2 อันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำการผ่านด่าน 1 ถึงด่าน 3 ของทั้ง 2 หอคอยไปได้แล้วนะครับ รอบต่อไปที่มีหอคอยมาเนี่ย เราจะสามารถข้ามไปเล่นด่านที่ 4 ได้เลย ซึ่งไอการข้ามด่านตรงนี้เนี่ยก็จะรวมไปถึงโหมดเรือด้วยนะครับ ในโหมดเรือเนี่ยเราก็จะสามารถข้ามไปเล่นด่านที่ 9 ได้เลยนะครับ ถ้ารอบก่อนหน้านั้น เราสามารถผ่านด่านที่ 7 ด่านที่ 8 มาได้แล้ว เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับในส่วนของอีเวนต์ประตูแมวนะครับที่จะมีการแนะนำว่า buff ไหนมันตรงกับตัวละครที่เราเลือกมา แล้วก็มีการปรับปรุงระบบการเล่นต่างๆ เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเราสามารถเล่นโหมดประตูแมวได้ง่ายขึ้นนะ ต่อไปเรื่องที่ 7 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนระบบในการ mark item หรือว่าหาไอเทมนะครับ จากปกติเราจะสามารถหาได้เพียงแค่พวกดอกไม้เท่านั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถหาพวกกิ้งก่าหรือว่าพวกเนื้ออะไรต่างๆ ตาม map ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้หาเพียงแค่ดอกไม้ก็ตามนะ แล้วก็ยังมีการเพิ่มในส่วนของไอเทมที่เรา craft มาเพื่อไว้หากล่องอะครับ มันจะสามารถวางแล้วก็สามารถหากล่องได้กว้างขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าดี สายสำรวจ map น่าจะชอบนะ ไม่ต้อง craft เพิ่มหลายๆอัน รอบนี้น่าจะใช้เพียงแค่ไม่กี่อันก็น่าจะครอบคลุมทั่วทุก map แล้ว เรื่องที่ 8 นะครับ เพิ่มระบบในการช่วยสำรวจ map เก่านะครับ พวก map เมืองจินโจ map แบ็กชออะไรต่างๆ พวกนี้นะ ที่เราจะสามารถกด M แล้วก็ไปที่รูปเข็มทิศเพื่อไปทำการ track หาของต่างๆ ตาม map ได้ ก็จะคล้ายๆกับ map ใหม่ของเมืองลีนาซิต้าประมาณนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางเกมเขาได้อัปเดตมาเพื่อให้ map เก่าสามารถทำการสำรวจได้ง่ายขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ต่อไปเรื่องที่ 9 นะครับ ทางเกมได้มีการเพิ่มไอเทมที่มีชื่อว่าไฟเข้ามานะครับ ช่วยเราสามารถบินได้ใน map เก่าๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองจินโจแบ็กชออะไรพวกนี้นะ แล้วก็ยังได้มีการอัปเกรดไอเทมที่มีชื่อว่าไฟอันนี้นะครับผมให้เราสามารถกดแล้วมันจะพุ่งขึ้นแล้วก็บินได้เลยนะครับ จากแต่ก่อนการที่จะใช้ไอเทมอันนี้ได้เนี่ย เราต้องไปทำการอยู่ที่สูงๆแล้วก็บินลอดมานะครับ หรือไม่ก็กระโดดแล้วก็บินขึ้นนะ ซึ่งมันเสียเวลามากๆในบางพื้นที่เราต้องไปเสียเวลาในการปีน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเพียงแค่กดก็จะสามารถพุ่งแล้วก็บินได้เลย มีประโยชน์สุดๆสำหรับอันนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ นอกจากนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทางเกมนะครับจะมีการแจกตั๋วสุ่มไม่ว่าจะเป็นตั๋วสุ่มตู้ตัวละครแล้วก็ตั๋วสุ่มตู้อาวุธนะครับเพียงแค่ล็อกอินเนี่ยก็จะได้มาทันทีอย่างละ 10 เม็ดก็บอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยทางเกมใจป้ำสุดๆเลยนะก็เป็นว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในเกม Wuthering Waves คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ